สวัสดีค่ะทุกคนยายดาวพาเดินในป่า เดินตาม ทางทุกคนค่ะ เดินตามหาลูกหมา ลูกหมายายดาวหายไป3 คืนแล้วทุกคน หายไป3 ตัวแล้วก็ไป3 คืนแล้ว ก็มามีบ้านหลังนึงอยู่ข้างในนึกว่าเขามีหมาเมียก็เลย เดินมาถามเขาดูทุกคน มาดูปาล์มทุกคนดูนี่ ปาล์มสวยมากเลย ไม่ใช่สวนยายดาวหรอกทุกคน สวน เจ้าของเขา นี่ค่ะ เดินดูเรื่อยๆโอ้มีรังมดด้วยไม่รู้ไข่ไหม นี่ค่ะมีรังมดด้วยนะ ก็พอดียายดาวไม่มี คลิปยาวลงทุกคนค่ะ ก็เลย ถ่ายทำซะเลย นี่ค่ะ ปาล์มเริ่มจะ เป็นดอก มาดูความ ร่มรื่น ทุกคน ป่าไม้ ตรงนี้เป็น ร่องเหมือง นี่ค่ะ น้ำแห้งหมดแล้วแล้ง แล้งมาก ถึงป่าปาล์มแล้วทุกคนป่ายางแล้วทุกคนนี่ป่ายาง ถึงป่ายางแล้ว ป่ายางใครไม่รู้ ยังไม่ตัดที่อ๋อเห็นแฝนจอกแล้ว เยอะมากเลย นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ป่ายาง ตรงนี้มี น้ำยางมีขี้ยางอยู่ข้างใน คลิปนี้ให้คนที่อยู่ในเมืองในนา เขาได้ดูธรรมชาติทุกคน นี่ต้นเอ็นอาร์เกิดตามธรรมชาตินี่ค่ะ นี่ สวยมากเลย เกิดตามธรรมชาติค่ะดู นี่ป่ายาง ยังไม่โตเท่าไหร่ทุกคนยังไม่ ทำเลหน้าปลูกบ้านเนาะทุกคนเนาะ ดูธรรมชาติทุกคน มาถึงนี่แล้วหยุดถ่ายให้ดูแล้ว ขอบคุณทุกคนที่มาชมนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ